สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ นะครับหรือ ดูเพล็ก ของ Moto gp หนึ่งพันแปดร้อย เป็นตัวนี้นะครับ วิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ มันก็ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะสมมุติค่าก่อนนะครับอ่ะอันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับ รีพีทเตอร์ นะครับรับ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย นะครับส่ง หนึ่งสี่สี่ สามร้อย นะครับ ส่วนต่างเอา สอง ตัวรับกับส่งมาลบกัน ส่วนต่างก็จะเป็น หกร้อย นะครับ ตัวนี้คือ หกร้อย นี่คือค่า offset ที่เราจะไปใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งค่า รีพีทเตอร์ พร้อมกันนะครับ ทุกครั้งตั้งค่า รีพีทเตอร์ นะครับ ต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับ ก็คือ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย นะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกันนะครับ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย นะครับ ภาครับนะครับ หนึ่ง สี่สี่
Four four
เก้าศูนย์ศูนย์
nine zero zero.
เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาใส่ค่า offset ก็คือ หกร้อย นะครับที่เราลบได้นะครับเนี่ยครับ ที่เราลบได้ หกร้อย นะครับ วิธีใส่ค่า offset ก็กด F กดเลขเจ็ดนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ กด F
Function.
เลขเจ็ด
Shift.
ปุ๊บอ่ามันจะขึ้นศูนย์ ศูนย์มา ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ใส่เลขศูนย์ไปนะครับ ศูนย์
Zero zero
ศูนย์ แล้วก็หกนะครับ
six
ก็คือ หกร้อยนั่นเอง ศูนย์ศูนย์
zero zero.
อ่าเสร็จแล้วให้กด F ยืนยันครับปุ๊บ
Function.
อ่าก็คือเรียบร้อยครับ กด exit ออกมาครับปุ๊บ
Escape.
อ่ายังไม่พอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาใส่ค่าบวกลบนะครับอ่าขั้นต่อไปนะครับ ใส่ค่าบวกลบนะครับ ตัวนี้มันจะมีอ่าสองค่าเดียวกันมีบวกกับมีลบนะครับอ่าวิธีใส่ค่าบวกลบให้ทำแบบนี้นะครับ กด F แล้วก็กดเลขหกนะครับ กด F
Function.
อ่าแล้วก็กดเลขหก
Plus.
มันจะขึ้นเป็นค่าบวกมาเห็นไหมครับ ค่าบวกอ่ากด F
Function.
กดหก มันจะเป็นค่าลบเห็นไหมครับอ่ากด
Minus.
F กดหก มันก็จะเป็นปิด repeater นะครับ
Function. Off.
แบบนี้นะครับอ่ะผมจะมาใส่เป็นค่าลบนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงถึงใส่ค่าลบนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับอ่ะกด F
Function.
กดหก
Plus.
อ่าอ่าบวกกด F กดหก
Function. Minus.
เป็นลบนะครับอ่าได้ค่าลบแล้วนะครับ ให้กด exit ออกมาครับปุ๊บ
Escape.
อ่าสังเกตมันจะขึ้นลบเห็นไหมครับอ่าทีนี้เรากดวอออกนะครับ ถ้าเราทำถูกต้องนะครับเวลาเรากดส่งมันจะได้ หนึ่งสี่สี่ สามร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่ากดส่งออกพร้อมกันนะครับ หนึ่งสี่สี่ สามร้อย นะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ หนึ่งสี่สี่ สามร้อย ได้เลยเห็นไหมครับ หนึ่งสี่สี่ สามร้อย อันนี้คือเราทำถูกต้องนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งสี่สี่ สามร้อย นะครับอ่าอ่ะทีนี้ผมจะมาอธิบายทีว่าอ่าทำไมถึงใส่ค่าลบนะครับ ให้สังเกตแบบนี้นะครับ รับมากกว่าส่งก็คืออ่าเป็นลบนะครับ กลับกันส่งมากกว่ารับก็จะเป็นบวกนะครับอ่าง่ายๆนะครับ วิธีใส่ค่าบวกลบนะครับ ทีนี้ถ้าท่านทำแล้วมันไม่ลงตัวนะครับท่านตรวจเช็ค หนึ่ง ความถี่รับถูกต้องไหมส่งถูกต้องไหมเรามาลบกันถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกลบถูกไหมนะครับอ่ะวิธีตรวจเช็คมันก็ไม่ยากนะครับ ปิด รีพีทเตอร์ ก็ทำเหมือนกันครับ เหมือนเดิมครับ กด F กด หก อ่าเห็นไหมครับ ให้มันหายเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ส่งปกติปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ ส่งได้ปกติ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ